ตอนนี้จะมารีวิวตตอนสวัสดีครับ ตอนนี้จะมารีวิวลูกโป่งบอลลูนครับ
มันเป็นไงครับ
มันลอย
นี่เลยครับ ลูกโป่งบอลลูนครับ โอ้โห ลอยไปเลย วิธีการก็ง่ายๆใช่ไหมลูก แค่เอาพัดลมมาเป่าใช่ไหมเนี่ย ใช้พัดลมนี้ใช่ไหมอ่า มาเป่า Alan เข้าไปเล่นดิ เข้าไปเล่นดิลูกเร็วอุ้ยลอยมากเลยอะ
อู้
เฮ้ย แล้วนี่ตัวอะไร Alan
โดนโอ้พาดิ
เอ้ย มีปลาดิ้นด้วย อย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบลูก โอ้หนีบไปเลยเหรอ เต้นนี่เต้นนี่เต้นตามจังหวะเพลง <laughs> แล้วข้างหลังก็เป็นลูกโป่งลอยได้ โอ้อุ้ยอุ้ยตื่นเต้น อุ้ยตื่นเต้น อุ้ยตัวอะไรอะอู้อะไรสั่นอะไรสั่น
จ้า
ว้าวมันคือ
ปลาชุบ
ปลานี่เองบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว
ยังไม่จบ
บ๊ายบาย
ยังไม่จบ
โอ้ปลาดิ้นใหญ่เลยครับ
ยังไม่จบอีก
<laughs> บ๊ายบายก่อนลูกเร็ว
ปีสี
บ๊ายบายก่อนครับเลยบ๊ายบายครับอย่ามารีวิวกันใหม่นะ